วายอย่างนี่
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะโอ้ขอกอดหน่อยค่ะโอ
โห โอ้ขายดีบอ้
ยค่ะ
เออดีเลยเพื่อนข้างหลังเป็นสวนสาธารณะวิ่งออกกำลังกายใช่ไหม
นี่ผมก็วิ่งที่นี่นะครับ
เหรอพี่ยาวโห สุดยอดเลย
นี่เป็นร้านค้าสวัสดิการ เป็นภรรยาตำรวจครับ
อ๋อสวัสดีจ้า
ทำโครงการรองรับ
ขายดีบอ วาย
ขอกอดหน่อยได้ไหมคะ
วายอย่างนี่ วายอย่างนี่
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะโอ้ขอกอดหน่อยค่ะโอ
โห โอ้ขายดีบอ้
ยขายดีอยู่ค่ะท่านแต่ถ้าท่านจะอุดหนุนนี่ขายดีค่ะ
เหรอ ได้ดิไม่ใช่ปัญหาหรอกเดี๋ยว
ทำไมท่านหล่ออย่างนี้คะ
ขอบคุณมาก
ในโทรทัศน์ไม่หล่อขนาดนี้เลย
กินอะไรยังเนี่ย เอาแทบเหมาหมดร้านแล้วเนี่ยชมขนาดเนี้ย
หล่อจริงๆค่ะท่าน
เหรอ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านค่ะ
โถแล้วนี่เป็นเป็นเป็นใครเป็นภรรยา
เป็นแม่ตำรวจนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
หมวดยศยกนี่แหละ
แฟนเป็นเป็นเป็นร้อยตำรวจ
แฟนชื่ออะไร
สมบัติเป็นผู้หมวดร้อยตำรวจโท
อ๋อ
สมบัติ
สมบัติ
พี่สมร้อยตำรวจโทสมบัติเนาะ
คงบุตรเป็นพนักงาน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะท่าน
ได้ได้ได้เดี๋ยวอุดหนุนนะ
ท่านจะทานอะไรไหมคะไม่ให้จ่ายตังค์นะคะ
นี่นี่มีน้ำดื่มอะไรบ้างเนี่ยจ่ายจ่ายจ่ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ค่ะน้ำดื่มนี่ค่ะนี่ค่ะ
ต้องจ่ายไอ้แล้วโน่เดี๋ยวเอาน้ำโค้กน้ำอะไรไปแจกลูกน้องไปในห้องประชุมใครขึ้นห้องประชุมแจกให้หมดเลยพี่ไปขึ้นไปแจกเลยเดี๋ยวมาจ่ายตังค์ให้นะ
อ่า อ๋อค่ะท่านขอบคุณค่ะท่าน
เออพี่ไปเลย ขึ้นเอาไปแจกเขาเลย
ค่ะท่าน
น้ำน้ำมันลมน้ำอะไรเงี้ยใส่เป็นลังๆแล้วยกไปเขาหยิบพี่ก็จด
ค่ะท่านค่ะท่าน
อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บตังค์
ค่ะท่าน
กระเป๋าตังค์อยู่ข้างบนด้วยเดี๋ยวหยิบตังค์ให้ มีโค้กมีอะไรไปแจกเขาเลย เออโค้กใส่แก้วพลาสติกก็ได้ไปนั่นก็ได้หมด ได้หมดไปแจกเขานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายตังค์พี่ยาวไม่ต้องนะเพื่อน เอามาเลยพี่ยกขึ้นไปเลย ได้อุดหนุนกันได้อุดหนุนกันไม่ไม่ยาก
สวัสดีครับ พวกเราทีมกองเชียร์ วันนี้มาขอฝากตัวฝากหัวใจ ไม่ได้เก่งไม่ได้ดีและอะไร แต่อยากฟังเสียงจริง จากคนไทยทุกคน โดนเก็บผ้าแบบลุยฝน นยิ้มง่าย ใจโคตรนิ่งเอาอยู่กับชาวบ้านเสียงสายจนใจพริ้งไฟแข็งแรงใจถึงอูสายหาคาเมตาชาติบอกไม่ไกลครับ นิดเดียวเองพี่จ๋า ไอ้ใจไม่เบ็ดใจเย็น แต่ทีมเราทุกคน ทำทุกอย่างตรงไปตรงมา กองฟอร์ดมาแล้ว พร้อมใจเดิน ไม่มองผิวเผิน แค่ภายนอกที่เห็น เรามาคุยแลกเปลี่ยนมุมคิด และฝากรอยยิ้มไว้ ในทุกพื้นที่ที่เราไป